ที่ดินแบ่งขายผ่อนได้จังหวัดนครนายก สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาชมที่ดินแบ่งขายแปลงเล็กๆ ผ่อนได้ด้วยนะครับ ผ่อนได้ถึง 36 งวดหรือ 3 ปี อยู่ที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ และก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร เริ่มจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียง 73 กิโลนะครับ ตลาดอำเภอบ้านนา 12 กิโล โรงพยาบาลบ้านนา 13 กิโล ใครที่สนใจที่อยากจะเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดต่อสอบถามนัดชม เข้าดูพื้นที่ได้ทุกวันเลยนะครับ ที่ดินก็จะเหมาะทำบ้านพักทำบ้านสวนทำการเกษตร เริ่มต้นที่ 50 ตารางวา แปลงเล็กๆกระทัดรัดน่ารักเลยนะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ 240,000 บาท ส่วนราคาเงินผ่อนอยู่ที่ 270,000 บาท ผ่อนได้ยาวๆ 36 งวดหรือ 3 ปีเลยนะครับ วางดาว 50,000 บาท เข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้เลยนะครับ จะปลูกบ้าน ปลูกต้นไม้ทำการเกษตรทำได้เลยนะครับ ฟรีถมดินให้ด้วยนะครับ ส่วนน้ำประปาไฟฟ้าก็เดินให้ถึงหน้าแปลงเลยนะครับ ผ่อนเบาๆกับเจ้าของโครงการ เดือนละ 6,000 นิดๆ ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากเลยนะครับ ด้านหน้าโครงการติดถนนคอนกรีตสาธารณะเรียบคลอง เป็นคลองชลประทานมีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะครับ ส่วนถนนโครงการกว้าง 8 เมตร กว้างมากเลยนะครับรถสวนกันได้อย่างสบาย ถนนโครงการก็จะทำเป็นถนนหินคุก และก็จะยกให้เป็นถนนสาธารณะ ต่อไปหน่วยงานราชการองค์การบริหารส่วนตำบล ก็จะมาเทเป็นถนนคอนกรีต หรือถนนลาดยางให้ในอนาคตนะครับ แยกจากถนน 4 เลน เส้นหลักบ้านนาแก่งคอยหมายเลข 3222 เข้ามาประมาณ 5 กิโล อยู่ห่างจากโรงเรียนนายร้อยจปรประมาณ 16 กิโล แหล่งท่องเที่ยวชะอม น้ำตกมิตรภาพบึงไม้หรือสะพานไทยลาวเพียงแค่ 14 กิโลนะครับ ส่วนลักษณะของพื้นที่และภูมิทัศน์นะครับ เป็นพื้นที่ราบเรียบ เป็นพื้นที่สูง น้ำไม่ท่วมนะครับ ภูมิทัศน์บรรยากาศงดงาม วิวเขาล้อมรอบอากาศดี มีทะเลหมอกอยู่บนภูเขา เข้าตำราหน้าน้ำหลังเขาเลยนะครับ คนที่กำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กๆ วิวสวยๆ อากาศดี อยู่ใกล้กรุงเทพ ไม่ควรพลาดที่ดินแปลงนี้นะครับ จะซื้อเก็บไว้หรือซื้อเก็งกำไร ซื้อไว้ได้กำไรแน่นอนนะครับ ที่ดินแปลงเล็กๆ ราคาไม่แพง ผ่อนได้ตั้ง 3 ปีนะครับ ใครที่สนใจติดต่อสอบถามนัดดูที่ดินได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ